เอาละครับกลับสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับกลับมาเจอกับผมจอห์นเพชรยนต์อีกแล้วนะครับผมใครกำลังอยากได้รถเก๋งนะครับราคาเบาๆผ่อนสบายๆนะครับนี่ครับ Toyota Vios นะครับกับ Corolla Altis นะครับราคาทุกคันเนี่ยครับรวมกันเนี่ยนะครับผมทุกคันนะครับราคาไม่เกิน 300,000 บาทเลยนะครับที่จอดอยู่ 5 คันตรงนี้นะครับผมดาวน์เริ่มต้นที่ 0%นะครับผ่อนเพียงแค่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมนี่คำนวณที่ 6 ปีนะครับถ้า 7 ปีถูกกว่านี้อีกนะครับผม วันนี้มีรุ่นไหนบ้างนะครับผมจะพาไล่ดูทีละคันเลยนะครับผมตามผมมาเลย สำหรับคันแรกของเรานะครับ ตัวนี้จะเป็น Toyota Vios นะครับรุ่น 1.5J นะครับหรือว่าตัวเกรดเริ่มต้นเลยนะครับของ Vios นะครับผมรุ่นนี้เป็นโฉมปี 2012 นะครับมาพร้อมกับเลขไมล์เนี่ยเพียงแค่ 164,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับผมคันนี้รถสวยๆเดิมๆเลยนะครับนี่ให้ดูใบสคบเลยนะครับหากใครสนใจนะครับคันนี้มีราคาตั้งขายอยู่ที่ 249,000 บาทนะครับผมผ่อนเพียงแค่ 5,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะครับ 6 ปีนะครับผมนี่ครับอันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเป็นเกรดเริ่มต้นเลยนะครับนี่เป็นต้นรุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นล้อกระทะฝาครอบแบบนี้นะครับผมแต่ว่าไฟหน้ารุ่นนี้จะเป็นไฟหน้า multi-reflector นะครับไฟตัดหมอกไม่มีมาให้นะครับกระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้านี้เลยนะครับโฉมปี 12 นะครับได้เครื่อง 1,500 นะครับ Vios ได้เครื่อง 1,500 ก็จะได้กำลังนะครับในการใช้งานนะครับขับทั้งไกลต่างจังหวัดอะไรก็ได้หมดเลยนะครับผมนี่ครับภายในได้เป็นเบาะหนังด้วยนะครับอันนี้นะครับแต่ว่าพวงมาลัย multifunction ไม่มีนะ นี่ด้านหลังก็ลักษณะมันนี้เลยต้องขออภัยเรื่องแสงลูกค้าด้วยนะวันนี้แสงมันจะน้อยไปหน่อยนะครับเหมือนฝนฟ้าทำท่าจะตกอีกแล้วนะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Vios โฉมปี 12 นะครับราคา 249,000 บาทนะครับสนใจก็ติดต่อกรพยนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวไปคันต่อไปกันเลย สำหรับคันที่ 2 นะครับ ตัวนี้จะเป็น Toyota Vios นะครับ รุ่น 1.5G นะครับ ขยับขึ้นมาอีกปีหนึ่งเป็นโฉมปี 2013 แล้วนะครับ คันนี้นะครับ เป็นสีดำนะครับผม คันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่ 108,000 กว่าโลนะฮะ ราคาตั้งขาย 289,000 บาทนะครับ ผ่อนเพียงแค่ 5,000 เศษๆเท่านั้นเองนะครับผม คำนวณที่ 6 ปีนะครับ ดาวน์เริ่มต้นที่ 0%นะฮะ อันนี้เราคิดที่ดาวน์ 0%เลยนะครับ ไม่ต้องวางเงินดาวน์ก็ผ่อนสบายๆได้แล้วนะครับสำหรับ Toyota Vios โฉมนี้นะครับผม หากลูกค้าสนใจคันนี้นะครับ ก็ติดต่อกรพี่ยนต์ได้เลยนะครับผมที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ คันที่ 3 ของเรานะครับ ก็ยังอยู่กับ Toyota Vios นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 1.5e นะครับ หรือว่าตัวรองท็อปนั่นเองนะครับโฉมปี 2012 นะครับผมเนี่ย เดี๋ยวไป 12 13 นะฮะ อันนี้กลับมา 2012 อีกแล้วนะครับผม คันนี้นะครับมาพร้อมกับเลขไมล์นะครับ 148,000 กว่าโลนะครับ อยู่เลทกลางๆนะครับผม ไม่ถือว่าเยอะเลยนะฮะ ไมล์แสนกลางๆเนี่ยครับ รถก็ 10 ปีแล้วนะครับผม ราคา 279,000 บาทนะครับ อย่างเช่นเคยก็ผ่อนอยู่เพียงแค่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ดาวน์ 0%นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินออกรถเลย ขอแค่ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ ผ่อนเพียง 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองสำหรับตัว Toyota Vios ตัวรองท็อปรุ่นเกรด E คันนี้นะครับ มาพร้อมกับสีขาวนะครับ คันนี้รู้สึกว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาให้เราด้วยนะครับ นี่เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาให้ ไฟตัดหมอกมีติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว แถมคันนี้นะครับมีสเกิร์ตมาให้รอบคันนะครับผม นี่เดี๋ยวพาดูสเกิร์ตรอบคันดีกว่านะครับ นี่เป็นสเกิร์ตของเขานะครับ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม รู้สึกว่าจะเป็นสเกิร์ตของ Toyota ด้วยนะครับมีสปอยเลอร์ให้ด้วยนะครับ คันนี้มีสปอยเลอร์ให้ด้วยนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นสปอยเลอร์ของ Toyota เลยนะครับ เป็นตัว TRD นะครับผม ของ TRD เลยนะครับ สวยงามนะครับ คันนี้ 279,000 บาทนะครับผมดาวน์0%ผ่อนเพียงแค่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมเนี่ยย้ำอยู่แล้วนะครับคนลูกค้าไม่เชื่อนะครับผมผ่อนสบายจริงนะครับคันนี้นะครับผมสนใจก็ติดต่อกรพิยนต์ได้เลย ทีนี้ขยับไซส์มาบ้างนะครับ คันที่ 4 ของเรานะครับอยู่กับ Corolla Altis นะครับรุ่น 1.8e โฉมปี 2011 นะครับสีดำนะครับผมนี่เลยครับเลขไมล์มาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่ 150,000 กว่าโลนะครับโฉมปี 11 นะครับผมคันนี้รถสวยๆเดิมๆนะครับจริงๆก็เดิมทุกคันสวยเดิมทุกคันแหละครับผมคันนี้ก็ 289,000 บาทนะครับผ่อนเพียงแค่ 5,000 เศษๆเท่านั้นเองนะครับดาวน์0%คำนวณที่ 6 ปีนะครับผมผ่อนไม่เกิน 6,000 นะครับกลมๆเลยแล้วกัน5,000 กว่าบาทไม่เกินนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นสีดำด้วยนะครับพร้อมกับตัวสเกิร์ตชุดแต่งรอบคัน นะครับผมคันนี้ภายในก็เป็นโทนเบจนะครับเป็นเบาะหนังด้วยให้เปิดให้ดูดีกว่า นี่เห็นไหมฮะยังกริปอยู่เลยนะครับยังกริปอยู่เลยนะครับตกแต่งด้วยลายไม้ด้วยนะฮะ นะครับใครกำลังมองหานะครับหรือว่าจะซื้อไปให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ต่างจังหวัดก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ผ่อนสบายๆ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับไม่ต้องใช้เงินรถนะครับผมไอ้ผ่อน 5,000 เนี่ยไม่ต้องมีเงินไม่ต้องวางเงินดาวน์เลยนะครับออก0 บาทก็ผ่อนแค่ 5,000 กว่าบาทได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็มีสเกิร์ตแบบชุดแต่งพวกสปอยเลอร์มาให้เรียบร้อยหมดแล้วด้วยนะครับภายในโทนเบจเบาะหนังด้วยนะครับสวยงามเลยนะครับหากสนใจ Corolla Altis คันนี้นะครับก็ติดต่อกับพี่ยมได้เลยนะครับ แล้วก็เดินทางมาถึงคันสุดท้ายกันแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Corolla Altis รุ่น 1.6 eCNG นะครับผมโฉมปี 2010 นะครับ คันนี้เลขไมล์จะเยอะหน่อยนะครับ เลขไมล์จะอยู่ที่ 230,000 กว่าโลนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Altis CNG นะครับ หรือว่าตัว Altis ที่มีการติดตั้งถังแก๊สมาให้แล้วจากโรงงานนะครับผมใช้งานได้ 2 ระบบนะครับ เป็นทั้งระบบเครื่องยนต์น้ำมันปกติกับระบบแก๊สนะครับผม ตัวนี้ก็คือรถออกไปเนี่ยใช้งานได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรเสียนะครับ ระบบแก๊สต่างๆนะครับ แล้วก็มีการดูแลให้อยู่แล้วนะครับ ผมลูกค้าออกไปแล้วก็มีwarranty ให้นะครับผมออกไปใช้งานได้ปกติเลย ยิ่งช่วงเศรษฐกิจไม่ดีอย่างนี้ น้ำมันแพงแบบนี้นะครับ คันนี้ก็เป็นหนึ่งทางเลือกเอาไว้วิ่งได้นะครับ ราคา 225,000 บาทนะครับ ตามป้ายเมื่อกี้นี้เลยนะครับนี่พาให้ดูรอบคันนะครับ อันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผมไฟตัดหมอกแรงต่างก็ติดตั้งให้หมดแล้วนะครับนี่ให้ดูด้านข้างอย่างนี้ด้วยนะครับผมคันนี้รู้สึกว่าจะมีสเกิร์ตด้านข้างกับสปอยเลอร์มาให้นะครับ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วเลยนะครับ อันนี้คือเป็นออปชันเดิมๆเลยนะ ไม่ได้ดัดแปลงอะไรเลยนะครับเนี่ยตัว CNG เขาก็จะมีโลโก้อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับว่าเป็นตัว 1.6G CNG นะครับผมเป็นระบบ2ระบบนะก็คือได้ทั้งแก๊สแล้วก็น้ำมันนะครับผมราคา 225,000 บาทนะครับสำหรับตัว Altis CNG คันนี้นะครับผ่อนก็ 5,000 กว่าบาทเช่นเคยนะครับผมเพราะว่าวันนี้เราทำเนี่ยครับรวมนะครับรถที่ผ่อนเนี่ยไม่เกิน 5,000 นะครับดาวน์0%ผ่อนไม่เกิน 5,000 นะครับเออโทษทีครับดาวน์0%ผ่อนไม่เกิน 6,000 อยู่ rate ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับผมประมาณ 5,000 กว่าบาทคำนวณที่ 6 ปีนะครับถ้า 7 ปีก็ถูกลงมาอีกนะครับผมอาจจะแค่ประมาณ 4,000 ปลายๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม ถ้าลูกค้าสนใจนะครับก็ติดต่อกรพยนต์นะครับที่เบอร์โทรที่แปะไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับนี่ 5 คันนี้รู้สึกว่าจะมีคันที่2นะที่ติดจองไปแล้วนะครับที่เหลือก็ยังว่างอยู่นะครับผมที่เหลือว่างอยู่ทุกคันมีคันที่ 2 ที่เป็นคันสีดำนะครับคันนู้นนะครับนี่คันนี้เนี่ยคันนี้คันนี้ติดจองไปแล้วนะครับผมหากสนใจคันอื่นๆนะอีก 4 คันยังว่างอยู่นะครับก็ติดต่อกรพยนต์ที่เบอร์โทร 080 252 2670 นะครับตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมเบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะครับสามารถโทรมาหรือทักมาสอบถามนะครับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้เลยนะครับหรือว่าอาจจะเป็นรถเก๋งหรือว่ารถกระบะรุ่นอื่นๆก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามได้เหมือนกันนะครับผมก็มีหลายๆรุ่นนะครับให้ลูกค้าได้เลือกสรรกันจอดยาวถึงนู่นเลยนะครับนี่ก็เป็นโซน7ที่นั่งโซนรถเก๋งก็มีข้างหลังของอีกนะครับผมเนี่ยไม่รู้จะเยอะไปไหนนะครับลูกค้ามาเลือกจิ้มคันที่ชอบที่ใช่ได้เลยนะครับแต่ว่านี่ผมรวบรวมมาให้แล้วคันที่ผ่อนไม่เกิน 6,000 นะครับ5,000 กว่าบาทนะครับผมดาวน์ 0% นะครับผมก็ฝากนะครับ5คันนี้เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคุณลูกค้าด้วยนะฮะใครกำลังมองหาอยู่ก็ห้ามพลาดเลยนะครับเพราะว่าเรามีเพียงแค่5คันเท่านั้นที่ลดราคาประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับไม่เกิน 300,000 นะครับที่เป็นรถที่ออกไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับสภาพดีไมล์น้อยนะครับมีไมล์เยอะแค่คันเดียวคือคันขวาสุดเมื่อกี้นี่เองนะครับผมนะฮะสนใจก็ติดต่อกรพยนต์ได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่ก่อนจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กรพยนต์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของผมเวลาลงคลิปใหม่ๆนะครับผมเท่านี้แหละฮะวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ